เยพัมมนาเวทผู้สัพพธัมเมเตเมนะโมเตจมังปริยันตุนะมัตถุพุทธานังนะโมสุวริยานะโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรวาสมกาปยีติ วิปัสสิสานมาตุจักขุมาสสิริโตสิกิสปินมาตุสัพพุปานุกัมปิโนเวสมุสานมาตุนหาตกสัพพสิโนนมาตุกะกุสันทัสสามาลเสนะปมัตติโนโกนาคมนาโสนมาตุพรัมมสาวุสิวโตกัสสะปสานมาตุวิปมุตตสะสมธิอังคีรสสานมาตุสักยปุตตสะสิเมโตโยอิมังธัมมมะเทเสสิสัพพุขาปนุสาเยจาปีนิพุตาโลเกยถาอุตังอิปสุงเตชนาอภิสุนามหันตาวิจสายนาหิตังเทวุสนังยังน้ำสิวสนังวิชาจารสมนังมหันตังเวทาวิชาวิสุตังวันทามะโคตวันตี สักตวาพุทธนังโอสทังอุตมังวรัง หิตังเทวมนุสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุภัทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักตวาธรรมวรังโอสทังอุตมังวรังปริลาหูปสมนังธรรมเตเชนะโสทินานะสันตุทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสักตวาสังฆรังโอสทังอุตมังวรัง
เอาซะ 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 ปกติกว่านั้นใหม่
อาหุเนยังปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสทินานะสันตุภัทวาสัพเพโลคาวูปสเมนตุเต นะโมพุทธายะพระพุทธรัตยามณีโนภรัสสีสาสมาสุโธธัมโมสังโฆยะถาภูนาพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีธนังวรังคันทังสีรีมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาริโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธรัตนญาณมณีนพรัตสีสหสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาภูโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีธนังวรังคันทังสีรีมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาริโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมินะโมพุทธายะพระพุทธรัตนญาณมณีนพรัตสีสหสาสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีธนังวรังคันทังสีรีมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาริโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิโพชังโกสติสังฆาโตธรรมานังวิตโยตถาวิริยังปิติปัสสติโพชังคาจถาปริสมาทุเวกรุชังคาสัตเตเตสัพพทตินามุนินาสัพพทาตาภาวิตาภาวุริกาตาสังวัตตันติอภิญญายะนิพพานายะโพธิยาเอเตนะสัตวาเชนะโสทิเตหุตุสัพพทาเอกสมิงสมเยนะโถโมคลัญญกัสสปังคิลาเนทุกิเตภสวาโพชังเคสัตตเทสิเตตังอภินันทิตวาโลคามุจิงสุตังคะเนเอเตนะสัตวาเชนะโสทิเตหุตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาปิเครันเยนะปิวิโตกุณทัตเถเลตันเยวะปนาเปตวานาสานังสัมโพธิตวาจะอาภาตาตัมหาบุทธาสิทธานโสเอเตนะสัตวาเชนะโสทิเตหุตุสัพพทาปะหีนาเตจะอาภาธาตินังมเหสินังมัคคาตากิเลสาวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัตวาเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ต่อไปนี้ก็ได้เจริญพุทธมนต์เรียบร้อยเป็นสิริมงคล ต่อไปก็จะทำพิธี อัญเชิญองค์เทพไทยเหล่าเทวาครูบาอาจารย์ อยู่ที่ สี่ทิศแปดทิศเบื้องบนเบื้องกลางเบื้องกลางเบื้องล่างใต้พิภพใต้บาดาลจะทำพิธีเปิดอัญเชิญองค์ท้าวท่านพระพรหม เสด็จลงมาประดิษฐานณสถานที่ ในพิธีในวันนี้รูปหล่อรูปองค์รูปเหมือนของท่านวันนี้ เริ่มพิธีณบัดนี้
ครับอาจารย์ครับอาจารย์
อาจารย์ครับเอาออกไปเลยบ่ ไปหาหาหากับหาหาการแข่ง พักพัก เตรียมไป ไป โอ้ไปไปไอ้มองไปมองนึงมองมอง
ไว้ถึง
เอาเอาอย่างเหรอคะ
เนี่ยปักที่ปักกลุ่ม
เอาเอา
เอามาเอาเอาไป
เอาเอาซ้ายใส่ดีมั้ย
เอาใส่
เอาก็คุ
นั่นเพิ่นใส่แล้วครับ เตรียมไว้แล้วครับ แต่เอาไปวางไว้ตรงไหน
เอาก็ได้ของพี่ก็ได้
อ่ะเพิ่นครับกับเพิ่นก็ได้ถือมาเลยครับเพิ่นเอาใส่ไว้แล้ว
สวัสดีครับ
ไปกัน เอาแก้วไปเลยบ่ แก้วไปเลยบ่ ไม่ต้องปูนเลยบ่ ไปโหลดปูน
อันนี้เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังอาราธนังกโรมิธัมมังอาราธนังมิสังฆังอาราธนังมิพุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเม พุทธคุณังธรรมคุณังสังฆังผู้ขาขอถวายตัวแก่ผู้เจ้าผู้ขาขอถวายตัวธรรมเจ้าผู้ขาขอถวายตัวสังฆเจ้าข้าพเจ้าขอน้อมกราบสการคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์บรมครูบุรพาจารย์องค์เทพไทยเราเทว่าองค์อินทร์องค์พรหมเทวบุตรเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าถ้ำเจ้าผาพระคุณเจ้าที สงฆ์ขอกล่าวถึงสิบหกสัตว์ป่าสิบห้าสัตว์ดียี่สิบสัตว์ป่าสองสี่ไตรภพไตรเมืองบาดาลสงฆ์ขอนอบน้อมนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์จากครูอินทร์ข้ามเจ้า พระคุณเจ้าที่พระครูข้ามเจ้าอิงพระครูชีพขาวพระครูมณีหลวงพ่อผมทำหมอปาริกาขออัญเชิญญาณทิพย์เสด็จมาหาสงฆ์ด้วยเถิดขอนอบน้อมนะครับการอัญเชิญญาณทิพย์บรมครูบุรพาจารย์เสด็จปู่เสด็จพ่อเป็นญาณทิพย์บารมีขออัญเชิญเสด็จมาหาสงฆ์ขออัญเชิญญาณทิพย์หลวงตาธิตาญาณบารมีเสด็จมาหาสงฆ์ด้วยเถิดขอสงฆ์ด้วยเถิดขอน้อมกราบการอัญเชิญญาณทิพย์บรมครูบุรพาจารย์หลวงปู่ลือสุขปัญโยหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลเจหลวงปู่มั่นมุนีละโตหลวงปู่เสากันตสิโลหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่เกษตรอุดรหลวงปู่สมเด็จอาจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่สุมาข้อมหามเหาหลวงพ่อทันทายว่าจาสิทธิ์หลวงพ่อเงินพุทธโชติวัดธรรมหลวงพ่อบุญพระศรีวัดธรรมปฏิหารหลวงพ่อกบวัดธรรมหารหลวงพ่อตัดวัดธรรมปฏิหารหลวงปู่ตัดวัดธรรมปฏิหารขออัญเชิญญาณทิพย์บารมีทิพย์เสด็จมาหาสงฆ์หาลูกศิษย์เถิดขอนอบน้อมกราบนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์บรมครูบุรพาจารย์หลวงปู่คำธนินจิรนีวัดธรรมผู้หาสวรรค์หลวงปู่ข้อไม้เขมจารุวัดธรรมผานังคอยขออัญเชิญญาณทิพย์บารมีทิพย์เสด็จมาหาสงฆ์หาลูกศิษย์เถิดขอนอบน้อมกราบนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์บรมครูบุรพาจารย์หลวงพ่อพระอุดมกิติญาโนภิกขุหลวงพ่อปฏิหารขออัญเชิญญาณทิพย์เสด็จมาหาลูกศิษย์เถิดขอกราบนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปรัตเนปัญญาวโรขออัญเชิญญาณทิพย์เสด็จมาหาลูกศิษย์เถิดขอกราบนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์บรมครูบุรพาจารย์พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดทิพย์โสภารามหลวงพ่อพระราชปริยากรขออัญเชิญญาณทิพย์บารมีทิพย์เสด็จมาหาลูกศิษย์เถิดสาธุสาธุขอนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์ บรมครู ปู่ฤาษีร้อยแปดตนญาณบรมครูปู่ฤาษีพ่อแก่เจ้าปู่สมิงเหล็กไหลผู้ทรงศีลทรงธรรมองค์มหาเทพองค์มหาพรหมองค์เทพเจ้าเราเทวะเทวาองค์อินทร์พรหมเทวบุตรเทวดาเจ้าฟ้าเจ้าเขาเจ้าธรรมเจ้าผาพระภูมิเจ้าทีวันนี้สงฆ์ขออัญเชิญเสด็จมาหาสงฆ์เถิดขอนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์บรมครูปู่ฤาษีหน้าไล่ปู่ฤาษีหน้าหลอดปู่ฤาษีเพชรลุกันปู่ฤาษีตาไฟปู่ฤาษีจอมทองปู่ฤาษีก็ไล่เกิดปู่ฤาษีเกศแก้วปู่ฤาษีจตุคามมหาบทปู่ฤาษีเพชรคุณปู่กันเป็นปู่ฤาษีไตรเมตไตรภพเทพมุนีปู่ฤาษีผู้ทรงพญานาคราคาปู่ฤาษีเสือสมิงไพรปู่ฤาษีตางัวปู่ฤาษีโมคคัลลานะปู่ฤาษีกัสสปะปู่ฤาษีสารีบุตรปู่ฤาษีชีโบโกมรพัฒน์บรมครูปู่ฤาษีพ่อแก่จะปู่สมิงเหล็กไหลผู้ทรงศีลทรงธรรมมื่อนี้สงฆ์ขออัญเชิญเสด็จมาหาสงฆ์ในสถานที่ แห่งนี้ด้วยเถิดในพระพิธีการบวงสรวงที่ด้วยเถิดสาธุขอนมัสการอัญเชิญญาณทิพย์เจ้าปู่อินตาองค์พญานาคราชเจ้าปู่ องค์พญานาคจะปูหน้าข้าธิบดีศรีสุโธเจ้ายาศรีปทุมมาเทพเทวีองค์พญาตาคณีเจ้าปูองค์พญาศรีสัพยานาคราชนาคาเจ้าปูมุจลินนาคาเจ้าปูปุชุมนาคาองค์พญานาคราชนาคาธิบดีองค์พญานาคีรีสุนันทาเทวีองค์พญานาคเจ้า ปู เจ้ายาท่องคำปางกลางเทียบนี่จะปูว่าสุขีนะจะปูโกนท่านยานาคาเจ้ายาเทพโพสีผู้เก่าองค์พญานาคนี่เจ้ายาเทพมณีแก้วรัตนาเทวีองค์พญานี่จะปูสุวรรณคราชนาคาเจ้าปู เจ้าปู อนันตนาคราชนาคาเจ้ายาอุสาอนันตวดีองค์พญานาคนี่จะปูองค์พญาเทพนาคาเจ้าปูองค์ดำแสงสุริจันทรานาคีคณาคาธิบดีขออัญเชิญเสด็จมาหาสงฆ์ด้วยเถิดขออัญเชิญลูกหลานนาคีนาคานาโคขออัญเชิญขออัญเชิญเสด็จมาณสถานที่ในพิธีบวงสรวงในมื้อนี้วันนี้ด้วยเถิดโอมนาคีนาคานาโคพ่อต้อลีจาเรปันในเกนมังไตเอ็มพาสังกวาเรียโฮโมซอตันมเหกูดัมบาโฮโซคัมคัม โอมนาคีนาคานาโคพ่อตอลีจาเรปันในเกนมังไตเอ็มพาสังกวาเรียโฮโมซอตันมเหกูดัมบาโฮโซคัมคัมนยังโอมนาคีนาคานาโคพอตอลีจาเรปันในเกลันมังไตเอ็มพาสังกวาเรียโฮโมซอตันมเหกูดัมบาโฮโซคัมคัมในมันยัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ